พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระราชดำริว่าพระธรรมเทศนาเรื่องสัมมาทิฏฐิตามพระเถราธิบายของท่านพระสารีบุตรเถระซึ่งเป็นพระนิพนธ์ในสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรนอกจากจะแสดงข้อธรรมะสำคัญสำคัญอันเป็นแก่นคำสอนของพระพุทธศาสนาแล้วยังได้อธิบายถ่ายทอดเพิ่มเติมให้พอเหมาะพอดีแก่ความรู้ความคิดของคนในยุคปัจจุบันให้เข้าใจได้โดยสะดวกและแจ่มแจ้งจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รวบรวมพิมพ์เป็นหนังสือสัมมาทิฏฐิโดยทรงพระราชอุตสาหะตรวจทานต้นฉบับด้วยพระองค์เอง
สิ่งที่ดีมองดูเข้าใจ ที่ถูกนั้นให้เรายึดไว้แบ่งแยกดีและเลวไม่จำเป็นหลงตามโลกที่เพี้ยนไปสิ่งบิดเบือนเข้าใจเสียไหมอย่าลังเลหมดความเลื่อมใส อยู่ในทางที่ดีตามหลักคำสอนสัมมาทิฏฐิ
สัมมาทิฏฐิทะลุมิติมายา ตอนที่ ห้าสิบเจ็ด ผัสสะอายตนะ
หืมอ๋อ
เอาล่ะนักเดินทางทั้งสี่มากันครบแล้วเตรียมเดินทางกันต่อได้ ก่อนพายุทรายลูกใหม่จะมา
ยังต้องเดินทางต่ออีกเหรอเนี่ยโอ้ยข้าหิวจะแย่แล้วเดินก็ไม่ไหวแล้วด้วย
ไม่ต้องห่วงปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพวกเราเอง
อ๋อ
เชิญนักเดินทางทั้งสี่ออกเดินทางได้
อืม
ข้าชื่อตา
ข้าชื่อหู
ข้าชื่อจมูก
ข้าชื่อลิ้น
ข้าชื่อกาย
ข้าชื่อใจ
เหนื่อยเราไม่เหนื่อยเมื่อยเราไม่เมื่อยเราแบกไปเรื่อยๆเราไม่เมื่อยเราไม่เหนื่อย
อ๋อ ที่แท้พี่พี่หุ่นก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่เอง
แล้วพวกหุ่นจะพาพวกเราไปที่ไหนกันแน่เนี่ย
ท่านอายตนะเจ้านายของข้าให้มารับพวกเจ้าไปที่โน้น
ที่โน่นคือที่ไหนและต้องเดินทางอีกไกลไหม
ก็ข้างหน้าโน้นไง
ข้างหน้าโน้นเหรอหรือโน้นหรือว่าโน้น
โน่นโน่น โน่น
เฮ้ยมีแต่เข็มทองละมั้งที่คุยกับพวกหุ่นรู้เรื่อง
ดูเจ้าหุ่นที่แบกเจ้าปันสิใช้ตั้งสองตัวยังเดินอยู่ข้างหลังโน่นช้ากว่าเพื่อนเลย
รอข้าด้วยพวกเจ้าจะรีบไปไหนกันเดินรอกันบ้างสิ
หนักเหลือเกินอ่ะ
ข้าก็ไม่ไหวเหมือนกัน
โอ้ย
ข้าจะตกแล้ว ตกแล้ว
เจ้าปัน
เจ้าปัน
อืม
โอ้ยเหนื่อยชะมัดเลยแค่เดินคนเดียวข้าก็จะเป็นลมแล้วนี่ยังต้องมาแบกเจ้าหุ่นอีกเมื่อวานยังมีความสุขนั่งกินซาลาเปาอยู่เลยวันนี้ทุกข์ซะแล้วเฮ้ยความสุขนี่มันไม่เที่ยงเลยจริงๆ
ดูเจ้าปันสิบ่นไม่หยุดเลย
ถึงแล้วเจ้านาย
ถึงแล้วเหรอดีมากขอต้อนรับนักเดินทางทั้งสี่ขึ้นมาที่นี่ได้เลย
อ้าวแล้วนั่นเจ้าหุ่นจมูกของข้าเป็นอะไรไปเนี่ย อืมไหนดูสิดูสิ อ่าไม่เป็นไรแล้วล่ะแค่เหนื่อยเมื่อยล้านิดหน่อยเอง
ข้ายังชั่วหน่อยถ้าเจ้าหุ่นต้องเป็นอะไรไปเพราะข้าข้าคงรู้สึกผิดแย่เลย
นั่นสิขอบคุณที่ช่วยพวกเราไว้นะเจ้าหุ่น
ขอบคุณนะ
พวกเจ้านี่นิสัยดีนะรู้จักขอบคุณคนที่ช่วยเหลือด้วย
แล้วเจ้าล่ะขอบคุณข้าหรือยังที่ข้าช่วยแบกเจ้ามานะ
<laughs> ขอบคุณนะขอบคุณแต่ว่าข้าว่าตัวเจ้าหอมน่ากินดี
เฮ้ยไม่เอาไม่ให้กิน
เรานักเดินทางทั้งสี่ ในเมื่อมาถึงที่นี่แล้วข้าจะพาไปเดินชมเมืองกัน
จริงเหรอเย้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 
เจ้าหุ่นตาหูจมูกลิ้นกายใจเฝ้ากำแพงเมืองไว้นะ
รับคำสั่งประจำการขอรับเจ้านาย
เอาละไปกันเถอะ
อุ๊ยตัวอะไรน่ารักจัง
อ๋อพวกกาลาปะน่ะเป็นประชากรแห่งเมืองนามารูป
ข้าว่าพวกท่านสองคนหน้าตาคุ้นๆนะ
ใช่ใช่เหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อน
อืม ก็เห็นในนี้ไงล่ะ
เฮ้ยนี่เจ้าหยีเอาไปตอนไหนเนี่ย
จริงด้วยหน้าเหมือนในวงล้อนี้เลย
ว่าแต่ทำไมพวกท่านถึงรู้ว่าพวกเราจะหลงทางอยู่กลางทะเลทรายล่ะ
<laughs>
อืม love love หล่อไหมล่ะ เพราะความฉลาดของเจ้าหุ่นทั้งหกที่ข้าคิดค้นขึ้นมายังไงล่ะเป็นไงข้าเก่งละสิ
ความจริงก็คือเวทนาส่งข่าวมาบอกว่าจะมีนักเดินทางทั้งสี่มุ่งหน้ามาที่นี่ต่างหากล่ะ
ปะโถไปบอกเขาทำไมกันเล่า
เอ๊ะท่านผัสสะรู้จักท่านเวทนาด้วยเหรอขอรับ
เวทนากับข้ารู้จักกันดีถือได้ว่าถ้าไม่มีข้าผัสสะก็ไม่มีเวทนาไม่มีสุขเวทนาทุกขเวทนาอทุกขมสุขเวทนา
แต่ถ้าไม่มีค่าอายตนะหรือบางคนก็เรียกว่าสลายตนะก็ไม่มีเจ้าเหมือนกันนั่นแหละเจ้าผัสสะ
เออก็จริงนะพวกเราเป็นความสืบต่อร้อยเรียงกันเป็นเหตุเป็นผลต่อกันเหมือนสายโซ่นั่นแหละ
พวกท่านสองคนดูสนิทสนมกันมากอย่างกับพ่อลูกกันเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นพี่น้องกันต่างหาก
<laughs> จริงๆอายตนะเป็นลูกพี่ลูกน้องกับข้านะเราสองคนมีหน้าที่ดูแลสอดส่องเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งในเมืองและนอกเมืองนี้ยังไงล่ะ
แต่ข้าทำงานมากกว่าเจ้าเยอะ
เฮ้ยข้ายอมเจ้าเรียกว่าเราสองคนร่วมมือกันทำงานก็แล้วกัน
แต่ข้าร่วมมือเยอะกว่า
พวกเจ้าอยากรู้ใช่ไหมล่ะว่าพวกเราทำงานกันยังไง
อยากรู้ขอรับ
อยากรู้เจ้าค่ะ
เจ้าพูดก่อนเลยผัสสะ
ก่อนอื่นมารู้จักความหมายของผัสสะกันก่อนผัสสะหรือเรียกว่าสัมผัส แปลว่าความกระทบแต่ในความหมายที่ข้าจะอธิบายนี้ผัสสะหมายถึงการกระทบกันของอายตนะภายในอายตนะภายนอกและวิญญาณ
อายตนะภายในอายตนะภายนอกและวิญญาณมีแต่คำชวนงงอีกแล้วสิ
ใจเย็นๆสิศิลาฟังท่านผัสสะอธิบายต่อก่อน
สงสัยต้องเปลี่ยนสถานที่จะได้นึกภาพตามง่ายหน่อย
เฮ้ยอยู่ๆเรามาที่นี่ได้ไงเนี่ย
เอาละมาทำความเข้าใจผัสสะกันต่อข้ายกตัวอย่างผัสสะแบบง่ายๆให้ก็แล้วกันเจ้านึกภาพตามนะอายตนะภายในคือตาอายตนะภายนอกคือรูปนกมากระทบกันก็เกิดความรู้ทางตาคือเห็นรูปนก หูกับเสียงระฆังมากระทบกันก็เกิดความรู้ทางหูคือได้ยินเสียงระฆัง จมูกกับกลิ่นไก่ทอดมากระทบกันก็เกิดความรู้ทางจมูกคือได้กลิ่นไก่ทอด
ข้าเข้าใจแล้ว ให้ข้าอธิบายต่อได้ไหมเจ้าคะ
โอ้ได้เลยได้เลย
ลิ้นกับรสเปรี้ยวมากระทบกันก็เกิดความรู้ทางลิ้นคือรู้รสเปรี้ยวกายและความเย็นมากระทบกันก็เกิดความรู้ทางกายคือรู้ถึงความเย็นมาสัมผัสใจ กับเรื่องราวที่ชอบมากระทบกันก็เกิดความรู้ทางใจคือรู้ว่าชอบใจ
ถูกต้องทุกประการนี่แหละคือผัสสะส่วนที่สำคัญมากๆก็คือวิญญาณหรือตัวรู้อย่างเวลาข้าพูดอธิบายแม้จะเสียงดังแค่ไหนแต่ถ้าเจ้าไม่ตั้งใจจะฟังตัวรู้ก็ไม่เกิดขึ้นเหมือนคนไม่ได้ยินอะไรเลย
อย่างนี้นี่เอ
อย่างนี้นี่เอง
ง
ต่อไปก็คืออายตนะเมื่อกี้พวกเจ้าคงได้ยินคำนี้จากผัสสะแล้วแต่ข้าจะอธิบายให้เห็นภาพชัดขึ้น
เย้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 ดีเลยข้ายังงงๆอยู่อายตนะภายในกับอายตนะภายนอกมันมีอะไรบ้าง
ความหมายของอายตนะคือที่ต่องงละสิอะไรที่ต่อกับอะไรข้าหมายถึงอายตนะภายในกับอายตนะภายนอกมาต่อกันยังไงล่ะอายตนะภายในก็มีตาหูจมูกลิ้นกายใจ อายตนะภายนอกก็มีรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสและเรื่องราวต่างๆพออายตนะภายในกับอายตนะภายนอกมาต่อกันก็จะจับคู่กันแบบนี้ ตากับรูปต่อกัน หูกับเสียงต่อกันจมูกกับกลิ่นต่อกันลิ้นกับรสต่อกันกายกับสัมผัสคือสิ่งที่มาถูกต้องต่อกันใจกับเรื่องราวต่อกันถึงจะเรียกว่าอายตนะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
มิน่าล่ะพวกท่านสองคนถึงสนิทกันขนาดนี้
เห็นไหมว่าข้าทำงานเยอะกว่าตั้งเยอะ
นั่นรูปปั้นใหญ่เบ้อเริ่มเลยรูปปั้นใครเหรอ
อ๋อท่านนามารูปไง
นามารูป
นามารูป ดึง ดึงดึง
ข้าเองนามรูป พวกเจ้ามาถึงกันแล้วเหรอนักเดินทางทั้งสี่
นามรูปคือใครกันศิลาและเพื่อนๆจะได้เรียนรู้อะไรในเมืองอันกว้างใหญ่นี้โปรดติดตามในตอนต่อไป